ย้อนกลับไปวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 สมัยที่อาจารย์วันนอร์เป็นประธานรัฐสภา และอาจารย์วันนอร์เป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงลงพระปรมาภิไธย นำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันเดียวกันนั้นค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 16 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 อายุใช้บังคับเป็นเวลา 8 ปี 11 เดือน 9 วัน จำนวนมาตราทั้งหมด 336 มาตรา
ต้นกำเนิดของรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ 16 2540 มาจากกระแสการปฏิรูปการเมือง หลังเหตุการณ์พฤษภาประชาธรรม ปี 2535 ที่ประชาชนถูกปราบปรามจากกองทัพ หลังมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาล พลเอกสุจินดา คราประยูร ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นและกระแสเรียกร้องจากชนชั้นกลางที่มีพลังทำให้พลเอกสุจินดาลาออก และนำมาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2534 ให้นายกมาจาก สส และแก้ไขอีกหลายเรื่องให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นค่ะ
เหตุผลที่รัฐธรรมนูญ 2540 ถูกขนานนามว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เนื่องมาจากเป็นรัฐธรรมนูญที่มีส่วนร่วมจากประชาชนมากที่สุด บรรยากาศของสังคมไทยก่อนหน้ามีการประกาศให้ใช้รัฐธรรมนูญ 2540 นับว่าประชาชนมีความตื่นตัวเกี่ยวกับการเมืองอย่างมาก ไม่เพียงแต่ในกรุงเทพ แต่ยังกระจายไปทางทั่วภูมิภาคของประเทศไทย ทำให้เกิดบรรยากาศชูธงเขียว รณรงค์ให้รัฐสภารับร่างรัฐธรรมนูญ 2540 ข้อมูลจากการรายงานการรับฟังความเห็นของคณะกรรมาธิการวิสามัญรับฟังความเห็นและประชาพิจารณ์ประจำจังหวัดของ สสร พบว่าประชาชนมีส่วนร่วมมากกว่า 800,000 คน ยังไม่รวมการมีส่วนร่วมที่ภาคประชาชน องค์กรธุรกิจ และพรรคการเมืองจัดขึ้นกันเอง ซึ่งนี่คือสาเหตุสำคัญที่รัฐธรรมนูญ 2540 เป็นที่ยอมรับของประชาชนโดยทั่วไป
สาระสำคัญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน หลักอ้างอิงสิทธิเสรีภาพประชาชนรัฐธรรมนูญ 2540 คือ มาตรฐานของการร่างรัฐธรรมนูญในหมวดสิทธิเสรีภาพของรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าฉบับใดหลังจากนี้ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการมีสิทธิเสรีภาพของประชาชนจำนวนมาก เช่น สิทธิชุมชน สิทธิในกระบวนการยุติธรรม และเสรีในทางวิชาการ ยิ่งในยุคสมัยของการร่างรัฐธรรมนูญในยุครัฐประหารที่ต้องหาความชอบธรรมในการสืบทอดอำนาจ การบัญญัติเขียนหมวดสิทธิเสรีภาพให้ดีกว่ารัฐธรรมนูญ 2540
วุฒิสภามาจากการเลือกตั้งรัฐสภาไทยตามรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ส่วนใหญ่จะเป็นสองสภาคือ สภาผู้แทนราษฎร หรือรู้จักในนาม สส และวุฒิสภา หรือรู้จักในนาม สว และก่อนหน้ารัฐธรรมนูญ 2540 สว จะถูกกำหนดให้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารหรือฝ่ายบริหาร แต่รัฐธรรมนูญ 2540 เป็นครั้งแรกที่กำหนดให้มี สว จำนวน 200 คน มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน
ครับ และรัฐธรรมนูญฉบับที่ 16 ได้สิ้นสุดลงในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 โดยการก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจการปกครองประเทศจากการรักษาการของนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร ซึ่งในขณะนั้นอยู่ในระหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่ที่นิวยอร์ก
คณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย
และขณะที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นั้นได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวครับ
อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ขอยืนยันว่า ไม่มีเจตนาจะเข้ามาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเสียเอง และจะคืนอำนาจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลับคืนสู่ปวงชนชาวไทยโดยเร็วที่สุด จึงใคร่ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ให้ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ และสนับสนุนให้การดำเนินการบรรลุเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ต่อไป